สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคน และขอต้อนรับกลับสู่มิวเล่าเรื่องนะคะ ในตอนที่แล้ว ข้อความสุดท้ายจากพ่อของวิน ได้เปิดเผยทั้งจุดหมายสุดท้ายและภารกิจที่แท้จริง นั่นคือการเดินทางไปยังสถานีวิจัยลอยน้ำธาราทิพย์เพื่อเลือกอนาคตให้กับโลกใบนี้ และในขณะเดียวกัน ข่าวความพ่ายแพ้บนยอดดอย ก็ได้ส่งไปถึงหูของคอร์ปัสแล้ว พวกมันจะตอบสนองต่อเรื่องนี้อย่างไร และสงครามครั้งสุดท้ายจะเริ่มต้นขึ้นในรูปแบบไหน ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ รหัสชีวะ พลิกชะตาโลก Biocode Genesis ซีซั่น2 การไล่ล่าหากุญแจ episode ที่ 10 พายุที่กำลังก่อตัว ณ สำนักงานใหญ่ของคอร์ปัสเอเชียแปซิฟิก บรรยากาศในห้องทำงานของผู้อำนวยการสาขา เย็นเยียบยิ่งกว่าครั้งไหนๆ บนจอโฮโลแกรมขนาดยักษ์ คือภาพสุดท้ายที่ถูกส่งมาจากดวงตาไซเบอร์เนติกส์ของเยเกอร์ ก่อนที่สัญญาณจะตัดไป ภาพของวินที่กำลังตะโกนสั่งการไอรีน ผู้อำนวยการพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา แต่แฝงไปด้วยความเกรี้ยวกราดที่ควบคุมไว้ ความล้มเหลวที่สมบูรณ์แบบ ไม่เพียงแต่เราจะเสียนักล่าที่เก่งที่สุดไป แต่ตอนนี้กุญแจทั้งสามดอกก็ไปอยู่ในมือของเด็กนั่นหมดแล้ว ผู้ช่วยส่งเสียงผ่านอินเตอร์คอม สั่นเทาเล็กน้อย เราจะทำอย่างไรต่อไปดีคะท่าน ตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าพวกมันอยู่ที่ไหน ผู้อำนวยการยิ้มที่มุมปาก เป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุก ผิดแล้ว เรารู้ดีว่าพวกมันจะไปที่ไหน เธอบอกให้ผู้ช่วยฉายภาพแผนที่ทางทะเลขึ้นมา แล้วซูมเข้าไปยังจุดจุดหนึ่งในทะเลอันดามัน สถานีวิจัยธาราทิพย์ อารันเป็นคนที่โรแมนติกเสมอ เขาเชื่อว่าชีวิตถือกำเนิดขึ้นจากท้องทะเล มันจึงสมเหตุสมผลที่สุดที่เขาจะเก็บผลงานชิ้นเอกของเขาไว้ที่นั่น แจ้งเตือนไปยังกองเรือรักษาความปลอดภัยของคอร์ปัสทั้งหมดในแถบนั้น ปิดล้อมสถานีธาราทิพย์ไว้ซะ เปลี่ยนทะเลอันดามันให้กลายเป็นเขตหวงห้าม แม้แต่มดสักตัวก็ห้ามเล็ดลอดเข้าไป และเตรียมเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของฉันให้พร้อม สงครามครั้งนี้ฉันจะไปปิดฉากมันด้วยตัวเอง ผู้อำนวยการสั่งการอย่างเฉียบขาด เหรอ รับทราบค่ะ หลายวันต่อมา ณ ท่าเรือประมงเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดระนอง วินกับมีนาในคราบของนักชีววิทยาทางทะเลกำลังยืนเจรจาต่อรองกับชายร่างใหญ่ผิวคล้ำคนหนึ่ง เขาคือลุงจร กัปตันเรือประมงเก่าๆที่มีชื่อว่า นาวาพยศ
ลุงจรมองวินกับมีนาสลับกับ Data Pad ในมือ เกาหัวแกรกๆ จะให้ลุงแล่นเรือออกไปใกล้ๆสถานีธาราทิพย์เนี่ยนะ พวกหนูไม่รู้หรือไงว่าแถวนั้นน่ะมันน่านน้ำของพวกเศรษฐีเขานะ มีเรือยามตรวจการของบริษัทยาอะไรสักอย่างวิ่งกันให้วุ่น ขืนเข้าไปใกล้ๆ มีหวังโดนยิงเรือจมเอาได้นะ มีนายื่น Data Pad ที่แสดงยอดเงินโอนให้ดู ค่าจ้างนี่มากพอที่จะทำให้ลุงไม่ต้องออกเรือไปอีกทั้งปีเลยนะคะ เราแค่อยากจะไปเก็บตัวอย่างแพลงก์ตอนในบริเวณนั้น เราจะไปเงียบๆ แค่เข้าไปใกล้ๆ แล้วก็จะกลับเลย ลุงจรมองยอดเงินแล้วถึงกับตาโต เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าตกลง
คืนนั้น เรือนาวาพยศก็ค่อยๆ แล่นออกจากท่าเรืออย่างเงียบเชียบ มุ่งหน้าสู่ใจกลางทะเลอันดามัน คุณนวลถูกย้ายไปพักในห้องพักใต้ท้องเรือที่ถูกดัดแปลงให้สะอาดและปลอดภัย ขณะที่วินกับมีนากำลังยืนอยู่ที่ห้องควบคุมเรือกับลุงจร วินมองจอเรดาร์พร้อมกับพูดขึ้น ไอริน รายงานสถานการณ์ ไอรินส่งเสียงดังออกมาจากลำโพงในห้อง ตามที่คาดการไว้ค่ะ มีเรือตรวจการของคอปัสอย่างน้อย5ลำกำลังลาดตระเวนเป็นวงแหวนรอบสถานีธาราทิพย์ แต่พวกมันมีรูปแบบการลาดตระเวนที่ตายตัว ดิฉันคำนวณช่องว่างที่ปลอดภัยที่สุดไว้ให้แล้วค่ะ เราจะไปถึงจุดนั้นได้ในอีก2 ชั่วโมง มีนากางแผนผังของสถานีธาราทิพย์ที่ได้มาจากไอริน ทางเข้าหลักถูกป้องกันไว้แน่นหนาเกินไป แต่ดูนี่สิ มีอุโมงค์ซ่อมบำรุงใต้ทะเลที่เชื่อมต่อกับท่อสูบน้ำทะเล เข้าสู่ระบบหล่อเย็นของสถานี มันเป็นจุดเดียวที่ไม่มีเซ็นเซอร์ชีวภาพ แต่ก็มีประตูกันน้ำไทเทเนียม3ชั้นขวางอยู่ นั่นแหละทางเข้าของเรา ฉันจะใช้ตัวเร่งปฏิกิริยา ปล่อยคลื่นควอนตัมเพื่อรบกวนระบบล็อก ส่วนเธอใช้ความสามารถของเธอจัดการกับกลไก วินกล่าว เป็นแผนที่เสี่ยงตาย ฉันชอบ มีนาพูดยิ้มยิ้ม2 ชั่วโมงต่อมา เรือนาวาพยศก็ดับเครื่องยนต์ทั้งหมด ลอยลำอยู่นอกระยะตรวจจับของศัตรู เบื้องหน้าของพวกเขา คือสถานีวิจัยธาราทิพย์ที่ส่องสว่างอยู่กลางทะเลมืดมิด ราวกับเกาะมหัศจรรย์
วินกับมีนาในชุดดำน้ำแบบพิเศษสีดำสนิทกำลังเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำลึกอยู่ที่ท้ายเรือ มันคือชุดที่สามารถพรางตัวจากโซนาร์และเซ็นเซอร์ความร้อนได้ วินสวมหน้ากากดำน้ำหันไปพูดกับมีนา พร้อมนะ มีนาตรวจสอบอุปกรณ์ของเธอเป็นครั้งสุดท้าย เกิดมาก็พร้อมอยู่แล้ว แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้กระโดดลงน้ำ เสียงเตือนภัยจากไอรินก็ดังลั่นขึ้นมา คุณวินคะ ตรวจพบอากาศยานความเร็วสูงกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ ไม่ใช่เรือ เป็นเครื่องบินเจ็ต วินกับมีนาวมองหน้ากันด้วยความตกใจ ไม่กี่วินาทีต่อมา พวกเขาก็เห็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวสีดำมะเมื่อมลำหนึ่ง บินผ่านพวกเขาไปด้วยความเร็วสูง มันไม่ได้สนใจเรือประมงเล็กๆของพวกเขา แต่มันกำลังลดระดับลงเพื่อเตรียมลงจอดที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ของสถานีธาราทิพย์ แย่แล้ว ผู้นำของพวกมันมาถึงแล้ว วินร้องออกมาด้วยความตกใจ
การมาถึงของผู้นำสูงสุดแห่งคอร์ปัส ได้เปลี่ยนภารกิจลอบเร้นให้กลายเป็นการแข่งขันกับเวลาที่ดุเดือดขึ้นไปอีกขั้น ตอนนี้วินกับมีนาไม่เพียงแต่จะต้องบุกเข้าไปในปราการที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ยังต้องทำภารกิจให้สำเร็จ และหลบหนีออกมาก่อนที่ศัตรูตัวฉกาจที่สุดจะทันได้รู้ตัว พวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ และอะไรจะรอพวกเขาอยู่ภายในสถานีวิจัยธาราทิพย์แห่งนั้น กลับมาติดตามกันต่อในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ